ไปดูการระบาดของโควิด สิบเก้า ในโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตอาหารนะคะ อยู่ในเขตนอร์ทแฮมป์ตันของอังกฤษค่ะ ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยทางโรงงานเขาพบว่ามีจำนวนของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งพนักงานติดเชื้อเนี่ย เจ็ดสิบเก้า คนนะคะ เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าในเมื่อพื้นที่นอร์ทแฮมป์ตันมันมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่อนข้างรุนแรงในช่วง
ค่ะ
สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา โรงงานเขาก็เลยจัดทำระบบของการตรวจหาเชื้อขึ้นมาค่ะ แล้วแจ็คพอตจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ เจอแรงงานที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นมาอีก สองร้อย กว่ารายนะคะ รวมกับล็อตแรกแล้วเนี่ยเกือบเกือบสามร้อย รายด้วยกันค่ะ นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อังกฤษนะคะ คุณผู้ชมสำหรับเหตุการณ์ที่พนักงานเกือบ สามร้อย คน ที่เขาทำงานอยู่ในโรงงานผลิตแซนด์วิชรายใหญ่ในเมืองนอร์ทแฮมป์ตันประเทศอังกฤษ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ คือตอนนี้น่ะพนักงานได้รับคำแนะนำให้กักตัวเพื่อสอบสวนโรค รวมทั้งตรวจสอบครอบครัวและคนใกล้ชิดกับพนักงานด้วยนะคะ ให้มีความปลอดภัยอย่างที่สุดนั่นเองโรงงานแถลงว่าตอนแรกค่ะ มีพนักงาน เจ็ดสิบเก้า คนด้วยกันที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ว่าจากการตรวจของระบบบริการสุขภาพแห่งชาติ หรือ เอ็น เอช เอส ของอังกฤษ ก่อนที่ทางบริษัทเนี่ยตัดสินใจว่าต้องนำโครงการตรวจโรคเข้ามาใช้กับพนักงานนะคะ ตอนนี้ผลตรวจเป็นบวกเพิ่มขึ้นมาอีก สองร้อยสิบสาม คนค่ะ รวมแล้วจำนวนผู้ติดเชื้อล่าสุดนั้นอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง คนนะคะ นอกจากนี้แล้วต้องรอผลตรวจอีกส่วนหนึ่งที่จะส่งกลับมาค่ะ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะยืนยันจำนวนที่แน่ชัดได้นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นอย่างที่เรียนไปเกือบ สามร้อย คนแล้ว ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขแถบมิดแลนด์ของอังกฤษบอกว่าเขตนอร์ทแฮมป์ตันมีจำนวนของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ในช่วง สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้ประชาชนในพื้นที่เองได้รับการร้องขอว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ เพิ่มเติมทันทีค่ะ คือต้องดูแลตัวเองเข้มงวดตามมาตรการที่แนะนำนะคะ เพราะว่าทางภาครัฐเองก็บอกว่าไม่อยากจะให้มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้น หรือว่ามีการเข้ามาแทรกแซงในพื้นที่ของทางรัฐบาลนั่นเองนะคะสำหรับโรงงานแห่งนี้เป็นผู้ผลิตแซนด์วิชรายใหญ่ที่สุดของโลกค่ะ เขาผลิตแซนด์วิชเกือบเกือบสี่ล้านชิ้นต่อสัปดาห์ด้วยกันนะคะ จากโรงงานหลายแห่งเลยก็พอผลิตเสร็จแล้วส่งไปขายตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ร้านสะดวกซื้อร้านอาหารและสายการบินค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ